นิสสัน ซันนี่ นีโอ เครื่อง 1.6 GL NEO ท้ายแตงโม ปี 2005 รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊ส รุ่นท้ายแตงโม สภาพสวยพร้อมใช้จริง รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส สีเงาสวย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ ขับทางไกลได้สบาย ยางดอกดี ระบบไฟฟ้าใช้ได้ดีครบ พร้อมใช้ต่อได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรสักบาท มาทดลองขับก่อนได้ ราคาเพียง 79,000 บาท สนใจโทร 096/836/3891 นัดดูรถแบริ่ง ศรีนครินทร์